เทคนิคการทานปลานะคะก็คือ 1. ล้างปลาให้สะอาดก่อนปรุงอาหาร 2. ก็คือเวลาทานปลาแนะนำว่าให้ปรุงสุกให้ทั่ว ข้อที่ 3 ขอให้เน้นกระบวนการทำเป็นต้มนึ่งอบตุ๋นปลาที่มีไขมันต่ำโปรตีนต่ำ 1. ปลาทูสด 2. ปลานิล 3. ปลาหมอ 4. ปลาแดง 5 เทคนิคการทานปลานะคะก็คือล้างปลาให้สะอาดก่อนปรุงอาหาร เพราะว่าปลานะคะเขาก็อาจจะแช่ฟอร์มาลีนมาแช่อะไรมาเป็นเวลานานๆนะบางทีก็แช่เกลือเพื่อที่จะทำให้มันสดหรืออะไรก็ตามคุณล้างออกเยอะๆเลยนะก็จะทำให้สารที่ตกค้างตรงนั้นเนี่ยเขาสามารถออกไปกับน้ำได้เสร็จแล้วก็เอามาทำอาหาร 2 ก็คือเวลาทานปลาแนะนำว่าให้ปรุงสุกให้ทั่วเพราะว่าเวลาผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะเซนซิทีฟนิดนึงบางท่านก็จะติดเชื้อง่ายก็ระวังกันด้วยนะคะข้อที่ 3 การประกอบอาหารเป็นต้มนึ่งอบตุ๋นถ้าอยากจะทอดทอดได้ไหมทอดได้บ้างนะคะแต่ใครที่มีไขมันความดันอยู่แล้วอยากจะให้หลีกเลี่ยงการทอดเพราะการทอดจะทำให้เพิ่มไขมันในปลาที่กินอ่ะเนาะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากจะกินแบบกรอบๆเดี๋ยวนี้โชคดีมากนะคะที่มีเทคโนโลยีในเรื่องของหม้ออบลมร้อนทุกคนที่บ้านใครมีบ้างคะไขมันในตัวของเนื้อสัตว์เนี่ยเขาสามารถมาทอดตัวเองค่ะทุกคนเราก็ไม่ต้องใช้ตัวไขมันหรือน้ำมันเนี่ยเพิ่มเข้าไปเลยบางคนชอบกินปลาทอดแต่จริงๆหารู้ไหมตัวเองอาจจะติดน้ำจิ้มนะคะเปรี้ยวๆเผ็ดๆได้แต่ถ้าเกิดมีการใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลลงไปเยอะๆก็อาจจะไม่ดีกับสุขภาพของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นไตหรือเบาหวานหลีกเลี่ยงปลาที่มีสารปนเปื้อนส่วนมากเป็นปลาทะเลอะค่ะที่มันจะต้องผ่านการหาปลามาแล้วเขาก็ต้องมีการใส่สารใดๆที่ทำให้มันสดเราก็ไม่รู้เหมือนกันดังนั้นป้องกันไว้ก่อนนะคะชนิดต้องถูกต้องปริมาณต้องถูกต้องปลาที่มีไขมันต่ำโปรตีนต่ำ 1. ปลาทูสด 2. ปลานิล 3. ปลาหมอ 4. ปลาแดง 5. ปลาซาบะ 6. ปลาทับทิม 7. ปลากระพงขาว 8. ปลาช่อน 9. ปลาสวาย ซื้อปลามาทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็แช่ช่องฟรีซด้วยตัวเองทำอาหารทานเองก็จะดีนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะเรื่องของคู่มือในการที่จะฟื้นไตนะคะตัวนี้มีความรู้ทั้งหมดที่ลินพูดมาหลายๆคลิปเลยรวมถึงนะคะเมนูอาหารด้วยที่เป็นเมนูสามารถทำตามได้เลย140เมนูอาหารคุกกี้สุขภาพสไตล์ไต้หวัน โซเดียมต่ำฟอสฟอรัสต่ำน้ำตาลต่ำไม่มีไขมันทรานส์ใครที่ติดขนมกลัวเรื่องน้ำตาลกลัวเรื่องอาการคันในผิวอะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทานอะไรไม่ค่อยได้อยากจะทานขนมบ้างวันนึงทานประมาณ 1-2 ชิ้นสำหรับคนที่ยังไม่ฟอกส่วนฟอกไตแล้วทานได้วันละ 1-3 ชิ้นก็ทานได้ว่าเขาขาดพลังงานรินขายเป็น100 กรัม200 กรัม300 กรัม500 กรัมนะทุกคนก็สามารถสั่งทานได้หลายๆท่านชมมานะคะขอบคุณมากเลยค่ะทานง่ายแล้วก็รสชาติดีนะคะใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจากนี้นะคะก็สามารถที่จะพิมพ์สอบถามรินได้นะคะกดติดตามกันไว้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆรวมถึงถ้าใครมีผลตรวจแล้วไม่แน่ใจว่าค่าไหนยังไงแล้วต้องดูแลยังไงถ่ายรูปให้รินทักแชทมาได้เลยนะคะรินยินดี